สวัสดีค่ะ นักศึกษามสธ วิดีโอการสอนผ่านเว็บไซต์เรื่อง การตรวจสอบการลงทะเบียนเรียนและผลการเรียน เมื่อนักศึกษาได้ลงทะเบียนเรียนในภาคการศึกษาใดแล้ว นักศึกษาสามารถตรวจสอบการลงทะเบียนเรียนได้ ว่าการลงทะเบียนเรียนในภาคการศึกษานั้น ได้รับการลงทะเบียนเรียนเรียบร้อยแล้วหรือยัง และยังสามารถตรวจสอบผลการเรียนได้ทั้งหมด ทุกภาคการศึกษาที่นักศึกษาได้เรียนมาแล้วนะคะ โดยมีขั้นตอนดังต่อไปนี้ค่ะ เข้าสู่หน้าแรกเว็บไซต์ของ มสธ พิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ ซี ดอท ที เอช เลือกเมาส์มาที่นักศึกษาปัจจุบันนะคะ แล้วก็คลิกที่ระดับปริญญาตรีค่ะ จะพบหน้าจอข้อมูลการเรียนการสอนระดับปริญญาตรี ให้นักศึกษาเลื่อนเมาส์มาที่ตรวจสอบข้อมูลนักศึกษานะคะ คลิกเมาส์มาที่ตรวจสอบการลงทะเบียนเรียน ก็จะเข้าสู่หน้าจอ เอส ที โอ ยู Student Web Service นะคะ นักศึกษาก็จะต้องทำการลงทะเบียนใช้ระบบก่อนนะคะ ในครั้งแรกนะคะ โดยคลิกไปที่การลงทะเบียนใช้ระบบค่ะ ก็จะเข้าสู่หน้าจอการลงทะเบียนใช้ระบบ รหัสนักศึกษานะคะ นักศึกษาจะต้องกรอกรหัสนักศึกษาจำนวนสิบหลัก สิบหลักของนักศึกษาลงไปนะคะ และรหัสบัตรประชาชนค่ะ อีเมลนะคะ password ค่ะ password จะต้องอย่างน้อยหกตัวขึ้นไปนะคะ หลังจากนั้นคลิกตกลงค่ะ ก็จะพบหน้าจอที่ให้นักศึกษาเข้าสู่ล็อกอินอีกครั้งนะคะ ระบบได้ทำการบันทึกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ นักศึกษาก็คลิกไปที่หน้าล็อกอินค่ะ โดย username นะคะ ให้นักศึกษากรอกรหัสนักศึกษาจำนวนสิบหลักค่ะ password ที่นักศึกษาตั้งไว้นะคะ คลิกเข้าสู่ระบบค่ะ ก็จะปรากฏนะคะ รหัสนักศึกษาทางด้านมุมขวามือบนนะคะ แล้วก็ชื่อนักศึกษานะคะ วันที่นักศึกษาใช้ระบบนะคะ เมนูจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะ ให้นักศึกษาคลิกมาที่เมนูหลักนะคะ ตรงปุ่มสามเหลี่ยมเล็กๆนี่ค่ะ คลิกเข้าไปนะคะ ก็จะมีปรากฏขึ้นนะคะ นักศึกษาระดับปริญญาตรีนะคะ แล้วก็เรื่องของการสอบถามข้อมูลนะคะ ให้นักศึกษาคลิกมาที่ตรงสอบถามข้อมูลการลงทะเบียนนะคะ เพื่อที่จะนะคะ นักศึกษาจะได้ทราบว่านักศึกษาได้ลงทะเบียนชุดใดไปแล้วบ้าง แล้วก็ชุดวิชานั้นผ่านหรือไม่ผ่านนะคะ ก็จะเข้าสู่ตรวจสอบข้อมูลการลงทะเบียนนะคะ ระบบก็จะประมวลผลให้นักศึกษาทราบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระดับการศึกษาของนักศึกษา รหัสประจำตัวนักศึกษา ชื่อของนักศึกษานะคะ สาขาวิชาที่นักศึกษาเรียนนะคะ วิชาเอกนะคะ แขนงวิชานะคะ สถานภาพของนักศึกษานะคะ แล้วก็ทางด้านล่างนี้นะคะ ก็จะเป็นปีการศึกษา ภาคการศึกษาที่นักศึกษาลงทะเบียนเรียนไว้นะคะ รหัสชุดวิชา ชื่อชุดวิชานะคะ ประเภทการลงทะเบียนเรียนนะคะ จำนวนหน่วยกิตนะคะ แล้วก็ผลการเรียนของนักศึกษาค่ะ ตรงนี้ข้อมูลก็จะแจ้งให้นักศึกษาทราบนะคะ ทุกชุดวิชาที่นักศึกษา ได้ลงทะเบียนเรียนไว้นะคะ แล้วก็ชุดวิชาที่นักศึกษาสอบผ่าน รวมทั้งสอบไม่ผ่านด้วยนะคะ ระบบก็จะประมวลผลให้ให้นักศึกษาทราบหมดเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ นักศึกษาทราบผลแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะคลิกออกระบบได้เลยค่ะ